หนักไปสักนิดหนึ่ง ไอ้คำว่าใจหนักนั่นหมายความว่าใจไม่ยกขึ้นสู่อารมณ์ การปฏิบัติพระกรรมฐานแบบนี้จะต้องมีความฉลาด ไม่ใช่ปฏิบัติแบบโง่ แล้วก็ต้องรู้จักการวางอารมณ์ไม่ใช่แบกอารมณ์ และรู้จักวางภาระไม่ใช่แบกภาระ ตอนนี้ก็หมายความว่าการเจริญพระกรรมฐานกี่แบบก็ตามย่อมมีอารมณ์เสมอกันหมด นั่นก็คือหนึ่ง เราจะต้องตัดกังวลเสียหมดตามที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าปริโภ คือขึ้นชื่อว่าความกังวลใดๆต้องไม่มีกับเรา รายการที่สอง ทุกท่านจะต้องมีศีลบริสุทธิ์ คำว่าศีลบริสุทธิ์นี่ถ้าจะบริสุทธิ์เฉพาะเวลาปฏิบัติกรรมฐานไม่มีผล เราจะสังเกตกันได้ว่าคนที่ศีลไม่บริสุทธิ์ อารมณ์ทิพยคุยานไม่เกิด หรือบางท่านศีลบริสุทธิ์แต่ว่าบริสุทธิ์ไม่มากมีจุดด่างบ้างเล็กน้อยบกพร่องในศีลแต่ศีลไม่ถึงกับขาด มีสมาธิพอสมควร สามารถจะยกจิตขึ้นสู่เขตพระจุลามณีเจดีย์สถานได้แต่ว่าเข้าพระจุลามณีไม่ได้ อย่างนี้ที่ว่าผู้นั้นเป็นผู้บกพร่องในศีล คือการปฏิบัติแบบนี้นะจับคนได้ไม่ผิด ถ้าหากว่าศีลบริสุทธิ์สมาธิทรงตัวดี คำว่าสมาธิทรงตัวดีที่เขาแนะนำบอกว่า ให้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกและภาวนาว่านะมะพะทะ เวลาหายใจเข้าว่านะมะเวลาหายใจออกว่าพะทะ บางคนบอกว่าเหนื่อยเกินไปอย่างอื่นได้ไหมก็ได้ เอาอย่างอื่นก็ได้แต่ว่าผลการปฏิบัติแบบนี้ไม่มี นี่ไม่เป็นการคำภาวนาเฉพาะกิจ เฉพาะอภิญญาประเภทนี้เขา ถ้าว่าจิตของท่านมีสมาธิดีมีศีลดี แต่ว่าวิปัสสนาญาณคืออารมณ์ปลดของท่านไม่ดี ก็ไปกันแบบประเภทคนไปในแดนขมุกขมัว หมายความว่าเวลาใกล้ค่ำพระอาทิตย์ตกดินแล้ว แต่พระจันทร์ยังไม่ทันจะขึ้นเวลานั้นขมุกขมัวการรู้สึกเห็นภาพก็เห็นแบบนั้นดำๆทึมๆ การรู้เห็นแบบนั้นก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าจิตของเราอยู่ในขั้นของฌานโลกี ถ้าอารมณ์จิตของบรรดาท่านพุทธบริษัทอยู่ในอารมณ์ของพระโสดาบัน การความรู้สึกเห็นก็จะเห็นคล้ายๆกับว่า เมื่อแสงจันทร์ตกไปแสงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นอรุณที่สองขึ้นมาแล้ว อรุณที่สองก็ได้กระแสงทองขึ้น จะมีความสว่างขนาดนั้นเห็นหน้ากันถนัด แต่ว่าไม่แจ่มใสจนเกินไป ถ้าอารมณ์ใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทเข้าเขตถึงพระสกิทาพระอนาคามี ถ้าเข้าถึงพระอนาคามีนี่คล่องตัวทุกอย่าง การมีความรู้สึกเห็นทางจิตก็เห็นชัดเจนแจ่มใสเหมือนกับเรานั่งเห็นกันอยู่เวลานี้ และจะเคลื่อนตัวไปไหนก็เร็วฉับพลันพอนึกปุ๊บก็ถึงปับ นี่การจะดีหรือไม่ดีเห็นชัดหรือไม่ชัดไม่ใช่เป็นหน้าที่ของครูผู้สอน เป็นหน้าที่ของพวกท่านเอง ครูมีหน้าที่เหมือนกับพ่อครัวแม่ครัว มีหน้าที่ทำอาหาร เมื่อทำอาหารมาวางไว้ข้างหน้า เมื่อท่านไม่กินก็ไม่มีใครเขาจับยัดปากเข้าไปหรอก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่สนใจเพราะเราเลว ความเลวของเรานี่ใครจะแก้ไม่ได้นอกจากเราอย่างเดียว เลวก็เลวยังไงก็จะพูดให้ฟัง ตามระเบียบของการเจริญพระกรรมฐานอันดับแรก เราจะต้องตัดความกังวลคือความห่วงใยทั้งหมดทุกอย่าง หนึ่ง เราจะไม่กังวลถึงทรัพย์สินต่างๆคือที่เป็นของเราและก็เรื่องของเรา หมายความว่าเวลานี้เนี่ยเราจะไม่เอาใจไปยุ่งกับทรัพย์สินต่างๆทั้งหมด ทั้งบ้านทั้งเรือนทั้งทรัพย์สินเงินทองอะไรก็ตามไม่ยุ่ง รายการที่สองจะไม่ห่วงสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้ รายการที่สามเราจะไม่ห่วงบิดามารดาบุตรธิดาสามีและบุคคลผู้เนื่องถึงกัน และรายการที่สี่เราจะไม่ไม่ห่วงร่างกายของเรา ตัดเสียหมด เอาจิตอย่างลงสู่ธรรมตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส วันบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ ความรู้นี้เป็นความรู้ของพระพุทธเจ้า และผลที่จะพึงได้รับก็ผลเป็นผลที่ได้รับเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าที่ได้รับแต่เรากำลังของเราอ่อนกว่า วันนั้นพระพุทธเจ้าได้รับแรกคือปุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติได้ และก็มาจุตูปปาติญาณรู้ว่าคนที่มานั่งอยู่ที่นี่ทั้งหมดก่อนจะมาเป็นคนนี่มาจากไหน ตายแล้วไปอยู่ที่ไหน แต่เมื่อเราขยับขึ้นไปนิดเป็นการได้มโนยิทธิมีฤทธิ์ทางใจ นี่เป็นอันว่าเราจะต้องตัดกำลังใจอย่างพระพุทธเจ้าตัดกังวล ตัดกังวลนอกไม่สำคัญเท่าตัดกังวลใน ตัดกังวลในเขาทำกันยังไงก็หมายความว่าเวลานี้เราเป็นคนไม่มีอะไรทั้งหมด พ่อไม่มีแม่ไม่มีลูกไม่มีผัวไม่มีเมียไม่มีทรัพย์สินไม่มี แม้แต่ร่างกายของเราที่ตั้งอยู่เวลานี้ร่างกายมันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ร่างกายเป็นเปรียบเหมือนเสมือนบ้านเช่าชั่วคราวมันแก่ไปทุกวัน แล้วมันก็มีอาการป่วยในที่สุดมันก็ตาย มันตายเราไม่ได้ตาย คำว่ามันตายก็หมายถึงร่างกายตายแต่จิตใจไม่ได้ตายไปด้วย เมื่อจิตใจไม่ตายถ้าจิตดีจิตร่างกายตายจิตไม่ตายจิตมีอารมณ์ดีเป็นกุศลก็ไปสู่สวรรค์บ้างพรหมโลกบ้างนิพพานบ้าง ถ้าจิตเลวก็ไปตกนรกบ้างไปเป็นเปรตบ้างไปอสุรกายบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างมาเป็นคนบ้าง การที่มาเป็นคนนี่ไม่ได้หมายว่าจิตดีนะจิตมันเลว มันติดอยู่ในอำนาจของกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรมมันจึงมาเป็นคน เกินการเกิดเป็นคนนี่อย่าทะนงตนนึกว่าวิเศษ เราเป็นทาสทุกอย่างทาสของตัณหา เราจึงมีความทุกข์ เป็นอันว่าให้ทุกคนตัดกังวลเสียโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัดร่างกายและโดยเฉพาะ วันนั้นพระพุทธเจ้าท่านทรงดำริว่า เมื่อนั่งอยู่ที่โคนต้นโพธิ์ท่านทรงตั้งใจว่าถ้าเราไม่ได้บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใด เลือดและเนื้อจะแห้งไปแม้ชีวิตทินตินทรีย์จะตักใสเราก็ยอมพร้อมที่จะไม่ยอมลุกจากที่นี้ ถ้าไม่ได้ก็ขอให้มันตายไปเสียก็ง่ายๆมันจะตายก็เชิญตายร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา นี่เราก็ต้องตัดสินใจอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนกัน เวลาที่เราปฏิบัติเราต้องตัดสินใจว่าเราพร้อม ขันธ์ห้ามันจะพังเมื่อไรก็ช่างมัน แต่ใจของเรานั้นต้องการพระนิพพาน เวลานี้เราไม่มีอะไรทั้งหมด ไม่มีแม้แต่ร่างกายของเรานี้มันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราร่างกายเหมือนกับเสื้อเหมือนกับกางเกง ถึงเวลามันขาดแล้วก็ปลดทิ้งไปเปลี่ยนชุดใหม่เข้ามาตามกำลังของกรรม ที่ตั้งใจแบบนี้นะ เป็นอันว่าเวลานี้ตัดสินใจเสีย ถือว่าเราเป็นบุคคลตัวผู้เดียวไม่มีใครทั้งหมด แม้แต่ร่างกายนี้องค์สมเด็จพระบรมสุคตก็ถือว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ร่างกายมันเป็นธาตุสี่เข้ามาไปชุมกัน ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟแบ่งแปลการสามสอง ชาติทุกขาเมื่อจะเกิดมันก็เป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เข้ามาถึงมันก็เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขังเมื่อความตายจะเข้ามาถึงมันก็เป็นทุกข์ ก่อนที่จะตายการป่วยไข้ไม่สบายมีขึ้นมันก็เป็นทุกข์ การทำมาหากินมีความเหน็ดเหนื่อยมันก็เป็นทุกข์ เป็นอันว่าร่างกายนี้เป็นร่างกายฝังความทุกข์เก็บความทุกข์เอาไว้ทำให้ใจเราทุกข์ไปด้วย ฉะนั้นร่างกายนี้เราจะไม่มีมันอีก มีชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายต่อไปร่างกายอย่างนี้ไม่มี การเกิดเป็นมนุษย์ไม่มีสำหรับเรา การเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมก็จะไม่มีสำหรับเราเราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน ตอนนี้คนที่จะถึงที่พระนิพพานเขาทำกันยังไง รักษากำลังใจต่อไป หนึ่งต้องมีศีลบริสุทธิ์เป็นปกติ สำหรับฆราวาสทรงศีลห้าบริสุทธิ์ ศีลห้านี่ทรงได้ถึงพระโสดากับสกิทาคามี ถ้าจิตก็เราเข้าถึงพระอนาคามีจิตจิตก็เราก็รักษาศีลแปด ศีลแปดไม่เกิดขึ้นมาเองพระอนาคามีเป็นพรหมจรรย์ไม่มีคู่ครอง ในเมื่อพระอนาคามีเข้ามาถึงศีลแปดก็เข้ามาถึง ในเรื่องของศีลนี่ไม่ใช่จะมาบริสุทธิ์กันวันนี้ ก็ควรจะบริสุทธิ์กันมาเสียก่อน ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์มาก่อนก็ให้ตัดสินใจเสียเดี๋ยวนี้ ว่านับตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปจนกว่าจะสิ้นลมปราณ เราจะทรงศีลของเราให้บริสุทธิ์ยิ่งกว่าชีวิต เราจะรักศีลของเรายิ่งกว่ารักชีวิต เราจะพยายามรักษาศีลให้หมดให้ให้บริสุทธิ์ให้หมดทุกสิกขาบท ไม่ยอมให้สิกขาบทใดสิกขาบทหนึ่งบกพร่อง ตัดสินใจสินะ ที่ไปกันไม่ได้ไม่ได้ศีลขาดบ้างศีลด่างบ้างศีลพร้อยบ้าง พระที่ไปไม่ได้ก็เพราะทรงอาบัติที่มันมีความสำคัญตั้งแต่ปาจิตตีขึ้นไปไม่เห็นไม่หนอะไรหรอก พระที่มาฝึกยากๆเพราะอะไรเพราะว่าพระมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด แต่บางองค์ศีลเหลือไม่ถึงห้าตัว ถ้ายังโกหกเป็นมันก็ขาดไปแล้วไอ้ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดไม่มีเราศีลห้าขาด นี่เวลาว่าพระท่านนองตนว่าผู้มีศีลมากแต่ความจริงไม่จริงบางองค์มีศีลไม่ถึงสองตัวในศีลห้าในศีลห้ามันไม่ครบแต่ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดมันจะมียังไง นี่ที่ไปก็ไม่ได้ที่ยังเฝืออยู่ก็เพราะอารมณ์นี้เป็นสำคัญ ในรายการต่อไปคนที่ไปพระนิพพานได้ก็ต้องทรงอารมณ์จิตมีสมาธิคือมีความตั้งมั่น จิตใจตั้งมั่นอยู่ในการละความโลภละความโกรธละความหลง คำว่าสมาธิก็แปลว่าตั้งใจ เอาจิตใจเข้าไปจดจ่ออยู่ในอารมณ์นั้น ความโลภเราทำลายด้วยการให้ทาน ความโกรธทำลายด้วยการรักษาศีล ความหลงทำลายด้วยการเจริญภาวนา ตอนนี้ในเมื่อมีสมาธิดีแล้วก็ต้องมีวิปัสสนาญาณดีวิปัสสนาญาณดีก็ว่ามาตามที่แล้วเมื่อกี้นี้ รวมความแล้วว่าเราเวลานี้เราจะไม่มีความห่วงความกังวลใดๆทั้งหมด จำไว้ให้ดีนะ แม้แต่ร่างกายของเราเราก็ไม่ห่วงเลิก มันจะตายฉันได้เวลานี้ก็เชิญ ถ้าจิตใจท่านมีความเข้มแข็งแบบนี้แล้วก็วันนี้มันก็ได้ ฝึกกันไม่ถึงสิบนาทีมันก็ได้ ไม่ยาก ถ้าตัดกังวลท่านได้แล้วมีศีลบริสุทธิ์ อารมณ์สมาธิคือการทรงตัวของจิต วิปัสสนาญาณก็ที่พูดมาตอนตัดกังวลนั่น นี่ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคน ที่ปฏิบัติได้แล้วและปฏิบัติไม่ได้ต้องทรงอารมณ์อย่างนี้ไว้เป็นปกติ คำว่าปกตินี่ให้มันทรงติดอยู่กับใจตลอดเวลา ไม่ใช่เรียกไปตั้งท่าตั้งทางเมื่อนั้นที่จะทำมันนี่ที่จะทำอารมณ์นั้นจะต้องเวลานั้นอารมณ์นี้ต้องเวลานี้ มันต้องทุกลมหายใจเข้าออก นี่เราฝึกเอาดีกัน ไม่ได้ฝึกเพื่อเที่ยวไปสวรรค์ไม่เที่ยวนรกเราฝึกเอานิพพานกันโดยตรง การฝึกอย่างนี้ไม่ใช่ฝึกเพื่อเที่ยว ฝึกเพื่อต้องการให้ทุกท่านถึงพระนิพพานในชาตินี้และในวันสองวันนี้แหละ นี่ที่เขาตมากันวันเดียวได้เนี่ยเขาทำกันอย่างนี้ พวกคนพ้นโลกที่เขาจะมากันมากก็เพราะว่าคนมาจากเพชรบุรี เขามาฝึกวันเดียวเขาก็ได้มีอารมณ์แจ่มใสมาก ในเพราะมีเขามีจิตเข้มแข็ง แล้วกลับไปเขาไปแวะที่โรงพิมพ์คนพ้นโลกเขาไปขอขอบคุณคนที่นั่น บรรณาธิการเขามาเล่าให้ฟัง ว่าเพราะอาศัยเขาลงหนังสือพิมพ์จึงเขามีโอกาสรู้แล้วก็มาฝึกปฏิบัติ จิตใจของเขาเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าขั้นสูงจะมีความผ่องใส ความเป็นพระอริยะมีตรงไหนเป็นของไม่ยาก พระโสดากับสกิทาคามี มีอารมณ์ความรู้สึกอยู่ว่าตัวเองจะต้องตายไม่เสียดายชีวิต คิดว่าจิตทรงธรรมเป็นของดีที่สุด จึงนั้น เรียกว่าไม่เสียดายเขารู้ตัวจะตายแต่ว่าเมื่อเมื่อจะตายแล้วเขาไม่ยอมเป็นผีเลว ตายเป็นผีก็ต้องเป็นผีดีก่อนที่จะเป็นผีดีก็ต้องเป็นคนดีไปก่อน คนที่จะดีได้ยังไงก็คือหนึ่ง ยอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้า นับถือพระธรรมนับถือพระอริยสงฆ์ มีศีลห้าบริสุทธิ์ จิตตั้งไว้เฉพาะพระนิพพานเท่านั้น คือมีจิตต้องการรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ คิดว่าการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างนี้เราไม่ต้องการอะไรทั้งหมด ความดีที่เราทำสงเคราะห์คนสงเคราะห์สัตว์รักษาศีลเจริญภาวนา อารมณ์เราต้องการอย่างเดียวคือไม่ต้องการขันธ์ห้าต้องการนิพพาน อารมณ์ของพระโสดาบันมีตรงนี้พูดย่อๆก็ง่ายๆหนึ่งพระโสดาบันนึกถึงความตายเป็นปกติ ยอมรับนับถือกฎของกรรม แล้วก็สองไม่สงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ว่าไม่สงสัยเนี่ยเวลาที่เขาฟังเนี่ยก็ตั้งใจฟัง ฟังแล้วก็ตั้งใจจำจำแล้วก็ตั้งใจคิดพิจารณาตามนั้นจนกระทั่งเห็นเหตุเห็นผล แล้วก็สามศีลปตปรามาสคือมีศีลห้าครบถ้วน แล้วก็จิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์เท่านี้พระโสดาบันไม่มีอะไรมาก คือนึกถึงความตายว่าเราจะต้องตาย ถ้ามีความเคารพในพระพุทธเจ้าจริง เคารพในพระธรรมจริง เคารพในพระอริยสงฆ์จริง มีนิพพานมีพระนิพพานเป็นอารมณ์คิดว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายในการเกิด ชาติต่อไปร่างกายอย่างนี้ไม่มีเพราะเราต้องการพระนิพพาน ทำใจเท่านี้ทำได้ไหม ถ้าบอกว่ายาก ก็เป็นพระเป็นเหยื่อของนรกแน่นอน นั้นสำหรับพระสกิทาคามีก็รักษาทรงเช่นกันถ้าตัดความโลภเบาบางลงความโกรธเบาบางลงความหลงหลงเบาบางลง อันนี้เป็นจุดที่เราจะเข้าถึงทำจิตของเราเข้าถึงสักเวลานี้เลยก็ได้ความเป็นพระโสดาบัน จะไปยากอะไรที่เรามากันนี่ เราก็ถ้าหากว่าจะมาดูหรือมาลองก็เรื่องหนึ่งนะ สำหรับคนที่ตั้งใจมาด้วยความจริงใจก็แสดงว่าทุกท่าน ไม่มีความรู้ตัวว่าจะต้องตาย ถึงแม้ว่าท่านไม่คิดว่าจะตายท่านก็รู้ตัวว่าท่านจะต้องตาย เมื่อรู้ตัวว่าจะตายนี่เรามาเอาดีกัน ดีที่เราจะได้ไปเบื้องแรกก็คือหนึ่งเคารพในพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจ คำว่าเคารพนี่ก็แปลว่ายอมรับนับถือนะ ยอมรับนับถือในคำสอนเขาสอนกันไปยังไงก็ตั้งใจจำแล้วก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตาม สองเคารพในพระธรรมด้วยความจริงใจ ความสามความเคารพในพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ นี่ก็สี่มีศีลห้าบริสุทธิ์ ทำได้ไหม ตัดสินใจได้ไหมแล้วก็ห้า มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ นั่นก็หมายความว่ามีความต้องการพระนิพพานอย่างเดียว ไม่เห็นจะมีอะไรยากเนี่ยถ้าเป็นคนดี แต่คนที่บอกว่ายากก็แสดงว่าคนนั้นเลวถึงขนาด ตอนนี้ถ้ากำลังใจเราวัดได้แค่นี้แล้วก็วัดต่อไปอีกที่หนึ่งข้ามก็ไปหาพระอรหันต์เลย ถ้ากำลังใจคนที่ได้มาแล้วนะไม่ควรจะเกาะแค่นี้ แต่จุดนี้ต้องเกาะไว้ให้มั่นเหมือนกัน ว่าอย่างเลวที่สุดเราต้องทรงอารมณ์เป็นพระโสดาบัน ในเมื่อทรงอารมณ์เป็นพระโสดาบันได้แล้วก็ตัดไปถึงอรหันต์กันเลย อรหันต์มีความรู้สึกยังไง มีความรู้สึกว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดี ร่างกายของเราก็ดีร่างกายของคนอื่นก็ดี มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ร่างกายเป็นเพียงธาตุสี่ที่แสนสกปรกที่เราอาศัยชั่วคราวเท่านั้น ไม่ช้ามันก็พัง เห็นคนเดินไปเดินมาจะสวยขนาดไหนก็ตามเห็นเต็มไปด้วยความสกปรกคิดว่าไม่ช้าก็ไปแทบเป็นซากเป็นศพ เห็นทรัพย์สินทั้งหลายก็ถือว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่จะเป็นปัจจัยของความสุขมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ มันไม่มีอะไรเป็นสุขแต่ถ้าว่าเราในเมื่อเรามีชีวิตเราต้องใช้เราก็ต้องหา แต่คิดไปเสมอว่าชาตินี้ชาติสุดท้ายคือมนุษย์โลกก็ดีเทวโลกก็ดีพรหมโลกก็ดี จะไม่มีสำหรับเรา เราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน พระอริยเจ้ามีอารมณ์สำคัญอยู่บทหนึ่งประจำใจ อารมณ์นั้นก็คือคำว่าช่างมัน ใครเขานินทาว่าร้ายก็ช่างมัน ใครเขาสรรเสริญก็ช่างมันไม่ถือเอาทั้งสองอย่าง ทุกขเวทนาจะเกิดทางกายและทางใจก็ช่างมัน คิดว่ามาเสือกอยากโง่นี่โง่เกิดมามันก็เป็นอย่างนี้ แต่เราก็โง่ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายต่อไปไม่โง่อีกแล้ว อารมณ์ใจสบายวางเฉยเป็นปกติ เห็นคนสวยมาก็ไม่มีอารมณ์รักมันเฉยเฉย เห็นเขาร่ำรวยมันก็เฉยเฉยคิดว่ารวยไม่ไม่ช้าก็ตาย ใครก็ยั่วเย้าให้เราโกรธเราเห็นว่าไอ้เรื่องคนยั่วเย้าให้เราโกรธมาแกล้งเราโกรธคนนั้นไม่ใช่คนดีเป็นคนบ้า เพราะอะไรเพราะคนถ้าเราเกลียดกันโกรธกันมันก็เป็นศัตรูกัน คนดีเขาไม่ทำอย่างนั้นเป็นคนบ้า โบราณท่านบอกว่าจงอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา ถ้าเขาจะบ้าให้เขาบ้าเขาไปคนเดียวเราไม่อยากบ้าด้วยไม่ช่วยบ้ากัน ในบริการต่อไปก็ตัดโมหะคือความหลงจิตปักตรงเฉพาะพระนิพพาน แค่นี้ ไม่มีอะไร ถ้าว่าทำได้อย่างนี้จิตเป็นสังขารุเปกขาญาณ ที่เรียกว่าช่างมันช่างมันได้ธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันเป็นสังขารุเปกขาญาณและวิปัสสนาญาณเก้า ถ้าใจเราเฉยได้อย่างนี้อารมณ์ก็เป็นอารมณ์พระอรหันต์ ถ้าอารมณ์ของท่านเป็นอารมณ์พระอรหันต์เวลาท่านยกจิตไปสู่ภพต่างๆมันจะมีความสว่างคล้ายๆกับพระอาทิตย์ในเวลาเที่ยง ซึ่งไม่มีเมฆบัง ฉะนั้นขอทุกท่านจำไว้ให้ดีนะ ว่าไอ้ที่จะมืดที่จะสว่างนะเวลาพูดไปแล้วเนี่ยอย่ามาย้อนถามนะ แต่ขืนย้อนถามก็ไม่มีเวลาพักผ่อนว่าคนมากเลยกัน พูดนี่พูดให้ฟังทุกคน ไม่ใช่ให้คนใดคนหนึ่งฟังโดยเฉพาะ ฟังแล้วก็จำจำแล้วก็ปฏิบัติสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มาจ้ำจี้จำชัยกันแบบนี้หรอก เขาสอนครั้งเดียวแล้วส่งเข้าป่าไปปฏิบัติมาให้ได้ถ้าปฏิบัติไม่ได้เขาไม่สอนต่อ นี่แค่สอนเท่านี้ยังไม่พอจะให้ครูเข้าไปแนะนำอีก ถ้ายังไม่ได้มันก็เกินวิสัยที่ท่านจะเกิดบนสวรรค์แล้ว ก็ตั้งหน้าตั้งตาเลือกขุมนรกเอาตามอัธยาศัย จะไปขุมไหนก็ตั้งใจไว้มันได้ไปแน่นอน ตอนนี้ก็มาแนะนำวิธีปฏิบัติกันสักนิดหนึ่ง เวลาที่เขาปล่อยบอกให้ภาวนา ก็จับลมหายใจเข้าออก หายใจเข้านึกว่านะมะ ใจออกนึกว่าพระทะแล้วก็จะมาถามกันอีกนะว่าทำไมต้องภาวนาว่าอย่างนี้ ถ้าสงสัยอย่างนี้ก็กลับบ้านได้ เพราะเขาไม่ได้พูดให้สงสัย นักปฏิบัติที่ดีนักเรียนที่ดีเขาสอนยังไงก็ตั้งตั้งใจตามนั้น ถ้าอารมณ์สงสัยเกิดขึ้นมันจะไม่ได้อะไรมันเป็นนิวรณ์ ไม่มีทางจะได้ ตั้งใจรู้ลมหายใจเข้าออกว่านะมะพะทะใจเข้านึกว่านะมะใจออกนึกว่าพะทะ ในขณะที่ภาวนากระจับลมหายใจเข้าออกนี่จงตั้งใจพระรู้เฉพาะลมหายใจเข้าใจออกกับคำภาวนา อย่าไปนึกอยากจะเห็นโน่นเห็นนี่เป็นอันขาด ถ้านึกอยากเห็นโน่นเห็นนี่อีกกี่ชาติมันก็ไม่ได้เพราะจิตมันไม่เป็นสมาธิ อันนี้มาอีกอีกจุดหนึ่ง เมื่อเวลาที่ครูเขาเข้าไปแนะนำตอนครูเข้าไปแนะนำตอนนี้ให้วางอารมณ์เสีย หยุดภาวนา หยุดกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ทำใจเบาๆสบายๆถ้าสมาธิมันแน่นเกินไปมันเคลื่อนไม่ได้ คลายสมาธิสักนิดหน่อยให้อารมณ์มันทรงตัว คำว่าเห็นก็คือจิตสัมผัสลูกตาในเราหลับไปแล้วนะอย่าลืม อย่าแบกความโง่กันมากเกินไป บางคนไม่เห็นนั่นไม่เห็นนี่ก็ลูกตาหลับแล้วมันจะเห็นอะไร ยังไม่ได้ใช้ตาเห็น คำว่าทิพยจักขุญาณแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ มันเป็นความรู้สึกเมื่อคืนนี้ก็พูดทีแล้ว เหมือนกับว่าถามว่าบ้านของท่านอยู่ที่ไหนเราจะบอกได้ บ้านทาสีอะไรเราก็บอกได้บ้านลักษณะแบบไหนเป็นตึกก็เป็นไม้เราก็บอกได้ ไอ้ที่เราบอกได้ใช้ตามองเห็นได้จิตมันนึก บอกได้อย่างนี้เพราะจิตนึก และนี่ก็เหมือนกัน ถ้าอารมณ์ของเราต่ำใช้จิตนึกมันก็มัวมัวใช้จิตสัมผัส แต่ก็ถามว่าเวลานี้เห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไหม ถ้าอารมณ์แรกของจิตมันบอกว่าเห็น มันรู้สึกว่าอยู่ก็บอกเห็น ถามก็ถามพระพุทธเจ้าทรงเครื่องสีอะไรถ้าจิตมันบอกแดงก็แดงเลยอย่าไปสงสัย ถ้าจิตมันบอกขาวก็ขาว จิตบอกเขียวก็เขียว ถืออารมณ์แรกเป็นสำคัญ แม้ตอนต้นนี้ก็อยู่ข้างล่างยังหมดสมาธิไม่ดี มันจะมีจิตสัมผัสแบบมัวมัวพอตัดสินใจตัดขันธ์ห้าได้ดี ขึ้นไปสู่พระจุฬามณีจะสว่างขึ้น พอถึงพระนิพพานก็สว่างมากขึ้นแต่สว่างมากหรือสว่างน้อยก็อาศัยจิตที่เป็นพระอริยะของท่าน ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจำไว้ให้ดีนะ บางคนมาพูดหมาไม่สว่างเลยมัวมัว ถ้าอย่างนี้ก็อยากจะกระโถนน้ำหมากข้อหัวเสีย สอนไม่จำอันนี้ไม่ต้องการ และต่อจากนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาว่านะมะพะทะ เวลาหายใจเข้านึกว่านะมะเวลาหายใจออกนึกว่าพะทะจนกว่าครูผู้สอนจะเข้าไปแนะนำท่าน